สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Magic Recommend วันนี้อยู่กับผมเพชรเด็ด
แล้วผมเอสลาพาตะลุยครับ
วันนี้เราจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่จากรุ่นพี่ในวงการ พับจี นะครับ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้านแปดครับ ของพี่เอส Neotica นี่เอง ซึ่งจะมี สอง ราคาก็คือธรรมดา หกสิบ พิเศษ เจ็ดสิบ นะครับ สั่งได้ทาง GrabFood แล้วก็ LINE MAN เลย เดี๋ยวเราไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลยครับ
เนี่ยนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเออไปไหนอะ
เออเอาพี่แทน
แล้วทำไมเป็นกูอะ
เอาพี่แทนเอาพี่แทน
ฮะ
เอาพี่แทน
เป็นผมแทน แล้วผมจะรีวิวได้ไหมเนี่ย
อยู่ได้
นี่ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเนี่ยให้ก๋วยเตี๋ยวที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวพี่เอสไง
อ๋อ ราคาราคาแบบราคาดีไหมเออนะ
อันนี้เจ็ดสิบ
มีสามคะแนนนะมีคะแนนหน้าตาคะแนนรสชาติแล้วก็ราคาเดี๋ยวปะ
อ๋อ
หน้าตารสชาติราคา
เออเดี๋ยวชิมชิมชิมก่อนอันนี้ปรุงยัง
ยังไม่ปรุงไม่ต้องปรุง
อ่ะลองแบบไม่ต้อง
ไม่ปรุงโอ้
ไม่ต้องปรุง
ปรุงลองแบบไม่ต้องปรุงก่อน
เออลองดู
เออลองดูแบบไม่ต้องปรุงก่อน ปึ๊บเป็นไง เอาไก่ก่อนลองต้องลองไก่ก่อน
เอาไก่นะ
น้องไก่เหรอ
ลองไก่ก่อนเปื่อยปะ
เหมือนไก่เลย
เหมือนไก่เลย
เหมือนน่องอ่ะ
ก็ก็มันเป็นไก่ถ้ามันรสชาติเหมือนหมูก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ลอง
กินได้อร่อย
เปื่อยอยู่อร่อยอยู่
เส้นเป็นไงเส้นเขาบอกว่าเส้นเขาแบบว่านี่นะเจ้าเจ้าประจำนะไม่ใช่เส้นตามตลาดทั่วไป
อืม
อืมเส้นเล็กอันนี้เส้นเล็กที่ผมกินอ่ะ
เส้น เส้นเล็กเหมือนเส้นหมี่ไหมนะ
ไม่เหมือนเนี่ยเส้นไม่จับตัวเป็นก้อนเลยดูดิเห็นปะ
เส้นบะหมี่เขาดีคือปกติ
แต่อร่อย
ปกติเราไปกินมันจะเป็นเส้นแบบเส้นที่รู้สึกว่าเส้นใหญ่ๆกว่านี้อันนี้มันเป็นเส้นเล็กๆอะเป็นบะหมี่เส้นเล็กเป็นแบบเหมือนเป็นบะหมี่ทำมืออะ
ฮะ
ร้านเขาอยู่ที่ไหนนะ
ร้านอยู่นิมิตใหม่สี่สิบ
นี่มีใหม่สี่สิบชื่อร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านเอก
บ้านเอก
บ้านแปด
บ้านแปด
อ๋อถ้าเลยไปบ้านเก้าคือไม่ใช่แสดงว่าเลยให้ย้อนกลับมาแล้วทำไมพี่เขาหันมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่อะ รู้ไหม
ไม่รู้
เนาะ
ไม่รู้ไงฮะ
เออแต่ผมว่าผมว่านะความคิดผมนะ
เออนั่นดิ เออ
หลังจากที่เขาอยู่ในวงการนี้มาหลายปีมากเขาสะสมไก่มาเยอะเขาเอาไก่นั่นน่ะเนี่ยแหละเลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม อ๋อเอาไก่ในเกมมาขาย
ใช่อืมดูท่าอร่อยอ่ะกินไม่หยุดเลยดูท่าแล้ว
อืม
มีแบบมีช่องทางการติดต่อไหม
คือสั่งผ่าน LINE MAN ไง LINE MAN กับ GrabFood อย่างเดียวแต่ยังไม่มีหน้าร้านนะ
อืม คือแบบพิมพ์ไปก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านบ้านเองเจอเลย
เจอเลย อร่อย
อร่อยอร่อย
รสชาติเดี๋ยวพูดถึงรสชาติดีกว่าขอรสชาติหน่อย เรื่องรสชาติเป็นไง เอาเรื่องรสชาติเดี๋ยวเอาที่พี่ก่อนรสชาติก่อน
ก็ ตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวไก่เลย
เอาแบบเราไม่รู้จักพี่เอกพูดแบบเราไม่รู้จักพี่เอกเลย
ตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวไก่จะมีเค็มๆหวานๆ
เออ อ่า
ใช่อันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะ
เออ
มันมันหวานจากน้ำซุปใช่
ตัวใหญ่แล้ว ไปลองเอาโชว์ไก่เลยนะโชว์ไก่ดูนี่โอ้โหกินไก่กินเส้นหมดแล้วนะเหลือไก่นะ
เดี๋ยวไก่อย่างเดียวแล้วจะตีน
โอ้โห โอ้โห
ไม่ทันเลยวะ
กินว่ะ อันนี้อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเคียงไง
ทีมงาน เครื่องเคียง
เตี๋ยวไก่ต้องมีเครื่องเคียงวะ
อ๋อมีมีเอ้ยนี่เอ้ย
เฮ้ยแปลกนะแปลกนะนี่แปลกนะ
ลองพริกพริกเขา พริกเขาเนี่ยเป็นพริกแบบเรารู้ว่าพริกเขาทำเอง
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบน้ำมันพริกแบบคั่วสด เนี่ยจากที่ผมไปเรียนมาจากเป็นไปเรียนมาจากเยล
ไปเวรู้นะ
เยว
ไอ้นี่กินอยู่คนเดียวให้ให้ให้คะแนนรสชาติหน่อยเต็มสิบ
จะมีบ่
เต็มสิบ
ไม่แปลกนะ
ในรสชาติเหรอ แปดจุดห้าแล้วกัน
แล้วคะแนนหน้าตาหน้าตาก๋วยเตี๋ยว
หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แปดเหมือนกัน
ผมให้แปด
เอาเรื่องราคาเรื่องราคาเรื่องราคา
นี่ราคาเหรอ
อืม
น่าจะเจ็ด
ก็ผมว่ากลางๆนะราคากินได้พูดถึงราคาก็แบบกลางๆ ก็กินได้เพราะว่าอย่างไก่เนี่ยไก่มันก็แพงแล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่างแพงหมดอะแล้วดูเขาไม่ได้ให้แบบไม่ได้ให้แค่ชิ้นเดียวให้สองชิ้น เนี่ยมีขายอีกตั้งสามสี่ชิ้นนะ เขาเยอะเขาเยอะก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านเอกเจ้าเด็ดเจ้าดังกินแล้วอยู่ในภวังค์ขึ้นสวรรค์ไฉไลฉิมพี
เอ้ยเพื่อนครับนี่ก็ถึงคิวของผมสองคนละผมเป็น attacker นะตัวนี้ แนะนำตัว
นะครับเลยอีกครับ
นี่ครับเป็นเด็กปั้นผมเองผมปั้นมาตั้งแต่สมัยมาเล่นวอลซีแรกๆอ่ะ
ไม่เคยเล่นพี่
เอาสิอ่ะฮะ
ไม่เคยเล่น
วันนี้ผมจะมารีวิว ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านเอก Neotica ครับผมพี่เอกซึ่งบอกว่าผมรู้จักพี่เอกเป็นการส่วนตัวด้วยนะในระดับหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ถือว่าเป็นแบบหนึ่งในแบบว่าเมนูชอบกินไหม
ก็กินได้
กินได้อ่ะสมมติมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวไก่สั่งก๋วยเตี๋ยว
สั่งผัดกะเพรา
วันนี้จะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่มาไวที่สุดในโลก คือก๋วยเตี๋ยวไก่มาละไงนี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่
ทำไมอ่ะ
มาละ
ไหนมาละไม่เห็นมีมาละเลย
ไอ้อะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
โดยราคาที่เรากินอยู่นี้ก็คือพิเศษเจ็ดสิบบาทครับผมนะผมจะลองเอาชิ้นนี้ครับน้องรอเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมแบบไม่ปรุงก่อนเดี๋ยวชิมแบบไม่ปรุงแล้วเดี๋ยวเอาเอาหน้าออกการเลยนะ
อร่อยครับ
ชิมน้ำชิมน้ำก่อนเนี่ยยังไม่กินเลยยังไม่กินเลย
อือหื ออร่อย
แหมมันทำเงียบมา
เป็นไงรสชาติ
ก็อร่อยครับ
สูตรน้ำตาลน้อยกว่า
ไม่มีมุกเลยเหรอเอ้ยแฟนแท้เตี๋ยวไก่นะเว้ยนิว
ก็จะใกล้มาละ
เออแต่นี้ต้องปรุงหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบกินรสจัด ลองตีก่อนลองตีก่อนเขาบอกว่าเปื่อยนะพี่เอกพี่เอกบอกว่าตีนเนี่ยเปื่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องตีนเปื่อย
ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องแบบเปื่อย ตีนทั้งข้อ เฮ้ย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 ดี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 
อืม อร่อย
โอ้เปื่อยครับเปื่อยเปื่อยเปื่อยผมแกล้งเลยเปื่อย เปื่อยเลยอ่ะมึงลองกินเจยัง
ผมไม่กินตีเลย
กินหมัดกูไหมล่ะ อย่าห้อง อืมไม่จะบอกรสชาติไงวะ
ที่ผมเคยกินอ่ะ
จริงเหรอ
จริงผมไม่เคยกินแต่ไก่
อ๋อโอเคมันบอกว่า ไอพี่เอครับไอ้นิวบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่จานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่มันอร่อยที่สุดในชีวิตมาเลยครับว่าปกติมากินแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำในก๋วยเตี๋ยวไก่จานแรกของมัน สั่งกินอีกไหม สั่งกินอีกปะ อร่อยนะเนี่ย ทำไปเล่นไปคุณผู้ชมสั่งได้ทั้ง GrabFood ครับแล้วก็ LINE MAN ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านนะครับตอนนี้อัปเดตก่อนว่ายังไม่มีหน้าร้านแล้วแล้วก็ถือว่ารสชาติดีคือคนชอบกินเตี๋ยวไก่เลยผมบอกให้อะ I lover ก๋วยเตี๋ยวไก่เอาลำบากแล้วชีวิตอะคือเพิ่มของอร่อยมาหนึ่งอย่างในชีวิตอะต้องจดแล้วไงต้องจดอยู่ในหัวสมองอัลบั้มเซลล์อะเรากินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพามาสัมภาษณ์พี่เอก Neotica กันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
พี่เอกพี่ผมผมสัมภาษณ์เลยพี่ว่าจุดเริ่มต้นของการทำแบบ การทำก๋วยเตี๋ยวไก่นี่จุดเริ่มต้นมามาไงพี่
จุดเริ่มต้นเหรอ
ครับพี่
ก็คือทำกินแล้วทำกินเองอะครับแล้วก็เอาไปลงหน้าเฟซอะไรอย่างเงี้ยเอาลงหน้าเฟซครับแล้วคนก็ทักหลังไมค์มาว่าเอ้ยทำไมไม่ทำขายบ้าง
ก็เลยก็เลยถือกำเนิดเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านพี่เอกเลยครับพี่ รีวิวรสชาติเป็นไง
อะไรครับ
อร่อยพี่พี่พี่ขอให้ประสบความสำเร็จครับพี่ขอให้เฮงๆรวยๆครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่อร่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็พาไปคุยพี่เอกครับนั่นคือจุดเริ่มต้นการทำเตี๋ยวไก่มะระบ้านแปดอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยพี่กินอดใจไม่ไหว
น้องคือน้องมันรอไม่ไหวชอบอะไรใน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 น่องหรือตีนหรือว่าเส้นนะ
ชอบน่องครับ
เปื่อยเลย
เปื่อยเปื่อยอร่อยดีครับ
เปื่อยอะ ขอบคุณครับพี่อาคิวเอาละครับเพื่อนๆครับสำหรับรายการ Magic Recommend ครับต้องบอกว่านี่เป็นเป็น อี พี หนึ่ง ที่เราเริ่มมาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าขายของหรือมีเมนูเด่นๆหรืออยากว่าให้พวกเราไปกินอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะไป recommend ให้ดูรับรองรีวิวแบบว่า เฮงอ่ะและรวยด้วยแล้วคนต่อแถวยาวเป็นสิบสำหรับวันนี้ครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป ไปคือ
โคตรอร่อย
อะไรพี่
โคตรอร่อย รอไม่ไหวอะถ่ายกันนานเกิน
เจอบางรสชาตินะให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ให้สิบคะแนนเลยอะ
เต็มสิบเต็มสิบ
เต็มห้า หยอกหยอก
โดนนะโดนนะ อ่ะเคยเคยกินเตี๋ยวไก่ที่เราแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
อืมเจ้าแรก
อ๋อพวกเพิ่งกินครั้งแรกเหรอ
อืม
ปกติกินเตี๋ยวอะไร
นะ
ปกติกินเตี๋ยวอะไร
เตี๋ยวต้มยำ
แล้วเป็นไงน้อง
เนี่ยกระดูกไม่เหลือเลย
เฮ้ยเปื่อยขนาดเลยเหรอ
ดูดิ ไม่ไม่มีกระดูกเลยดู
เปื่อยขนาดเลยเหรออ๋อ
ทิ้งทิ้งไปแล้ว
ถือว่าโอเคอยู่นะ รสชาติได้
ได้ได้
ราคาแพงไปปะไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงปกติ
ปกติ
หกสิบเจ็ดสิบ
แต่หน้าตาถือว่าโอเค
หน้าตาโอเคดิเอ๊ะหน้าตาโอเคอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวก็หน้าตาดี